สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูกิจกรรมที่น่าแปลกใจที่เข้ามาในช่วงนี้ครับ นั่นก็คือกิจกรรมสุ่มยันต์แปลงร่างกิจกรรมนี้นั่นเองครับ ที่บอกว่าน่าแปลกใจก็เพราะว่ากิจกรรมสุ่มตัวแม่ทัพทองทั้ง2ตู้นี้ยังไม่ทันหมดไปเลยครับ ก็มีกิจกรรมสุ่มยันต์แปลงร่างถูกอัดเข้ามาแล้วครับ นั่นหมายความว่าการวางแผนในการที่เราจะประเมินว่ากิจกรรมอะไรจะเข้ามานั้นเป็นไปได้ยากแล้วครับ สิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือเก็บสะสมทองเอาไว้รอกิจกรรมที่จะเข้ามาในอนาคตนั่นเองครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นฝากผู้สนับสนุนใจดีกันไว้สักนิดนึงครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ และที่สำคัญมีเกมบันทึกลับสามก๊กให้เติมด้วยครับ มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกช็อปเพียบ สามารถเลือกช็อปได้แล้ววันนี้ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูก และที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ เรามาดูกิจกรรมยันต์แปลงร่างกันครับ สำหรับกิจกรรมยันต์แปลงร่างนั้นถ้าเกิดใครมีงบน้อยหรือมีทองไม่เพียงพอก็สามารถข้ามกิจกรรมนี้ได้นะครับ เหตุผลหนึ่งเลยก็เพราะว่า โอกาสในการได้ยันต์แปลงร่างนั้นน้อยอยู่แล้ว และ การที่เราจะได้ตัวยันต์แปลงร่างขั้นสีทองนั้น ต้องใช้ยันตัวนี้ หรือกระดาษยันเวทเซียนนี้ถึง 5 อันทีเดียวครับ ถึงจะแลกซื้อได้ครับ ส่วนขั้นสีแดงก็ใช้เพียง1อันครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเลือกขั้นสีแดงนั้น เราก็ยังมีร้านปรารถนาตรงนี้ครับ ที่สามารถเก็บสะสมแต้ม แล้วก็สามารถแลกเป็นยันแปลงร่างได้ด้วยครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีงบไม่เพียงพอหรือมีทองไม่พอก็สามารถข้ามไปได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังอยากสุ่มอยู่นั้นก็ แนะนำว่ามันจะมี กิจกรรมแต่ละวันก็สามารถสะสมทำกิจกรรมต่างๆพวกนี้ได้ครับ แล้วก็สุ่มเท่าที่มีก็ได้ครับ เพราะว่าไม่มีการสุ่มติดอันดับไม่มีของแถมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ก็คือได้เลยได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอัตรา drop หรือโอกาสที่เราจะได้ ของรางวัลต่างๆเหล่านี้กันครับ เข้ามาดูตรงจุดนี้ครับ โอกาสในการสุ่มก็คือสุ่ม1ครั้งนี่มีโอกาสที่ออกยันเวทเซียน ที่เป็น1อันนั้นอยู่ที่โอกาสอยู่ที่ 0.77% ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกตำลึงครับ ตำลึงที่เยอะที่สุดก็คือ 6,666 ตำลึง โอกาสได้อยู่ที่ 0.37 ซึ่งถือว่าน้อยกว่ากระดาษยันเวทเซียนอีกนะครับ ทีนี้ตัว ชิ้นส่วนกระดาษยันเวทเซียนนั้นโอกาสได้อยู่ที่ ที่สูงที่สุดก็คือ อันนี้ครับ 1 ชิ้นอยู่ที่ 53.86% และอยู่ถ้าเกิด 3 ชิ้นก็อยู่ที่ 3.49% ก็ถือว่าโอกาสค่อนข้างน้อยครับ และจะมีตัวเขาเรียกว่าการันตีด้วยนะครับ ทุกๆที่สุ่ม 20 ครั้งก็จะได้ ชิ้นส่วนกระดาษยันเวทเซียนอยู่ที่ 12 อันครับ และถ้าเกิดเราสุ่มครบ 280 ใบ หรือ 280 รอบ เราก็จะได้เศษยันกระดาษเวทเซียนอย่างน้อย 160 อันก็คือ รวมกันเป็น กระดาษเวทเซียน 1 อันนั่นเองครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราได้ชิ้นส่วน 160 อันก็สุ่มได้เป็น 1 กระดาษยันเวทเซียน 1 อันครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปวิเคราะห์ลงลึกกันที่ตัวยันแปลงร่าง ยันไหนน่าใช้บ้าง เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์กันที่ตัวยันแปลงร่างที่เป็นขั้นสีเทากันครับ สำหรับยันแปลงร่างขั้นสีทองทุกคนก็น่าจะรู้ความสามารถของตัวแม่ทัพขั้นสีทองอยู่แล้วใช่ไหมครับ แม่ทัพที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้ผมแนะนำเป็นม้าเฉียวครับ เหตุผลหนึ่งเลยก็คือความแรงของม้าเฉียวนั้นแรงมากๆครับ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือให้เราคลิกเข้ามาดูที่ แบบภาพตรงนี้ครับ ตรงแบบภาพนั้นจะมีคู่ของม้าเฉียวเป็นเตียนอุยครับ คู่นี้จะเพิ่ม พลังโจมตีอยู่ที่ 180K หรือ 180,000 นะครับ ตรงนี้ถือว่าเยอะมากครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ของตัวเสี่ยวเกี้ยวกับตัวเตียวเซียนคู่นี้ จะไม่เพิ่มพลังโจมตีครับ แต่จะเพิ่มแค่เลือดกับป้องกันครับ ดังนั้นคู่นี้ถ้าเกิดว่าเรางบน้อยมากๆ เราก็ข้ามไปก่อนได้เลยครับ แนะนำให้ ซื้อยันแปลงร่างที่เป็นม้าเฉียว ถ้าเกิดว่า ซื้อม้าเฉียวเรียบร้อยแล้วก็ตัวต่อมาก็แนะนำให้ซื้อตัว เตียนอุยไปครับ ทีนี้สำหรับยันแปลงร่างที่เป็นเกรดขั้นสีแดงนั้น ตัวที่ผมแนะนำมากที่สุดเท่าที่ผมไล่ดูนั้นก็คือ ตัวแฮหัวตุ้นครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือมีทั้งสตันแล้วก็ การโจมตีที่รุนแรงทีเดียวครับ แต่ว่าข้อหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูก็คือแบบภาพนั้นเป็นการป้องกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากได้พลังโจมตีเพิ่มจากการปลดล็อกแบบภาพตรงนี้ก็ต้องเลื่อนดูนะครับ ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่ามีแบบภาพที่มีคู่ที่เพิ่มพลังโจมตีก็แนะนำให้ซื้อตรงจุดนั้นได้ครับ โดยที่เราอาจจะไม่เน้นไปที่ skill ของตัวยันแปลงร่างเพียงอย่างเดียวนั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันครับ ในกรณีที่เราสุ่มได้ตัวกระดาษยันเวทเซียนอันสีแดงนี้ 1 อัน เราจะซื้อตัวยันแปลงร่างตัวไหนที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดนอกเหนือจากที่เราจะหวังผลแค่ skill อย่างตัวแฮหัวตุ้นครับ สำหรับตัวที่ซื้อแล้วจะเกิดประโยชน์สูงสุด ผมแนะนำมาที่ตัวงอกกครับ และแนะนำให้ซื้อตัวยันซุนเกียนอันนี้ครับ สำหรับซุนเกียนตัวนี้ผมก็เฉยๆกับตัว skill ของซุนเกียนนะครับ แต่สิ่งที่ผมมองว่าน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดให้กับทีมก็คือตัวแบบภาพครับ หนึ่งเลยก็คือเพิ่มพลังโจมตี 98,000 และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเพิ่มพลังโจมตีอีก 10% ครับ ตัว 10% ตรงนี้ผมว่าสูงมากๆนะครับ และในอีกหนึ่งส่วนที่ผมมองถึงก็คือคู่ของตัวซุนเกียนนั้นก็คือซุนกวนนั้นเราสามารถหาซื้อได้ที่ร้านปรารถนาครับ ดังนั้นเราจึงจะสามารถปลดล็อกแบบภาพได้ง่ายนั่นเองครับ สำหรับตัวซุนกวนนั้นราคาก็อยู่ที่ 4,000 ตัว คริสตัลหรือหินม่วงอันนี้นะครับ ก็ถือว่าสามารถทำได้ครับ แค่ใช้เวลาสะสมสักระยะหนึ่งเท่านั้นเองครับ และตัวซุนกวนเองนั้น skill ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามี stun และ damage ก็ถือว่าแรงมากๆครับ แต่ว่าจะด้อยกว่าตัวแฮโหตุ้นก็ตรงที่ skill นั้นโจมตีอยู่ที่เป้าหมายเดียวครับ แต่โอกาสติดสถานะ stun หรือมึนงงนั้นถือว่าเยอะครับ เพราะว่าติดถึง 50% ทีเดียวครับ ดังนั้นคู่นี้จึงเป็นคู่ที่ผมแนะนำให้สามารถเลือกซื้อได้เป็นอันดับที่1เลยครับ โดยที่มองมากกว่าการใช้ skill นั่นเองครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับในกรณีที่โชคดีมากๆ ได้ตัวยันเวทเซียนอันสีแดงนี้2อัน และเราอยากซื้อ แบบภาพเป็นคู่ไปเลย แนะนำคู่ไหนดี คู่แรกที่ผมแนะนำก็คือ คู่ของวุยก๊กครับ ก็คือตัวนี้ครับ เตียวเลี้ยวกับเตียวครับ คู่นี้ก็จะเพิ่ม พลังโจมตีอยู่ที่ 98,000 แล้วก็เพิ่มโจมตีอีก 10% เช่นเดียวกับคู่ซุนกวนและซุนเกียนครับ แต่เรื่องรูปแบบ skill นั้นถือว่าผมเฉยๆครับ เพราะว่าตัวเตียวเลี้ยวนี้ skill ก็คือโจมตีลดกดแถวหน้าครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการใช้ก็สามารถใช้เตียวเลี้ยวได้ครับ สำหรับ ของจกก๊กนั้น คู่ที่เพิ่มแบบภาพเพิ่มพลังโจมตีก็คือจูล่งกับเกียงอุยนี่ครับ status ตรงนี้ก็เพิ่มเท่ากันครับ สำหรับคู่นี้ถ้าเกิดอยากเปิดใช้ยันแปลงร่างก็แนะนำเป็นจูล่งครับ เพราะว่า จูล่งนั้นจะมีโอกาสที่เพิ่มโกรธให้กับตัวเองครับ ตรงนี้ครับอยู่ที่ 40% ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ ทีนี้มาที่ขุนศึกกันบ้างครับสำหรับขุนศึกก็ ต้องแสดงความเสียใจไปด้วยครับ ไม่มีคู่ไหนที่เพิ่มพลังโจมตีเลยครับ ก๊กนี้ถือว่าเป็นก๊กลูกเมียน้อยของแท้ครับ ขนาดยันแปลงร่างก็ไม่มีคู่ไหนที่เพิ่มแบบภาพแล้วทำให้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ หลังจากพูดไปซะเยอะเลยเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสักหน่อยครับ มีตั๋วอยู่ทั้งหมด 10 ใบ เราจะมาดูกันครับว่า 10 ใบนี้มีโอกาสได้ยันแปลงร่างหรือไม่นะครับ เนื่องจากไม่มีการการันตีการสุ่มครบ 10 ใบนะครับ การันตีจะอยู่ที่ 20 ใบ ดังนั้นผมจะสุ่มทีละ 1 ใบครับ ไปครับ เริ่มใบแรกกันก่อนเลยครับ ได้มาที่ 30 ตำลึงครับ ถือว่าขาดทุนครับ ไปครับ ขาดทุนเช่นเดิมครับ ใบที่ 3 ครับ ได้ชิ้นส่วนมา 1 อันแล้วครับ ครั้งที่ 4 ก็ยังขาดทุนอยู่ครับ ครั้งที่ 5 ไปครับ ขาดทุนเช่นเดิมครับ เหลืออีกแค่ 5 ครั้งครับ ไปครับ ไปครับ เหลืออีกเพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นครับ ได้ชิ้นส่วนมาเป็นอันที่ 3 ครับ ถ้าเกิดใช้ทองซื้อนี่ถือว่าขาดทุนเยอะมากๆครับ เพราะว่าได้คืนกลับมาไม่เยอะเลยครับ คราวนี้เรามาดูการสุ่มครั้งสุดท้ายกันครับ ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ สรุปดวงผมก็มีโอกาสได้แค่ 3 เศษเท่านั้นเองครับ เห็นเรทการออกแล้วก็เห็นดวงของผมแล้วใช่ไหมครับ ถือว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินทีเดียวครับ ถ้าเกิดลงทุนไปนี่คงจะขาดทุนเยอะทีเดียวครับ แต่ถ้าเกิดใครสนใจที่จะลงทุนก็สามารถจัดได้เลยครับ แต่ว่าเอาให้แค่พอเหมาะพอควรนะครับ อย่าหักโหมจนเกินไปครับ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วน่าจะเจ็บตัวกันพอสมควรครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจเติมเงินก็ฝากร้าน Powerpay ด้วยครับ สามารถเติมเงินที่ร้าน Powerpay ได้เลยครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ